ดอกมันกะยังไม่ได้เยอะไปเลยนะ มีมีตัวบานเลย กำลังพ้นทุกคนเลย เห็ดตาบรุ่นน้อย สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องหมดทุกคนเลยเด้อ มีว่าจะเป็นฝั่งลาวฝั่งไทยหรือว่าต่างประเทศที่เฮามาติดตามแล้วก็รับชมช่องของสมัยมื้อนี้สมัยกะพาพี่พาน้องมาหาเห็ด <laughs> นี่กะตากะทุกคน เดี๋ยวจะไปลุ้นน้ำเดียวเลยเนาะว่ามันละ ได้หรือบ่ ไปเท่านึงเลยทุกคนเลยไปมื้อเช้านี้เฮาก็ได้หลายเติบแต่ว่า สมัยมีได้ไปถ่ายนะทุกคน คน แต่ว่า เห็นทอดดอกเดียวไม่มีคูไม่มีหมู่กันเลย เห็ดตาบใหญ่เลยรุ่นนี้ ตาบน้อยมานำทางได้แล้วนะ เห็นแล้วนะทุกคน แต่มันหากำลังอ้อนะ กำลังปลีขึ้น โอ้ทุกคน ออกก็ออกไปทางนะ นะทุกคน ปลูปลีนี่ เฮ็ดน้อยนะรุ่นนี้ มันจะอ้อหลายทุกคนแต่ว่ามันท่านได้พ้นเหมือน ตัวนี้ดอกใหญ่ๆเนี่ยนะ เห็นอีกแล้วนะทุกคน เราจะได้เก็บเห็ดอีกแล้ว ตัวนี้เสียใหญ่เต็มแล้วเนาะ หลายเขาเลย เก็บแล้วจังหาอีก นี่ สมัยกระหมาดอยู่เลยนะทุกคน เห็ดตาบรุ่นน้อย เมื่อเช้านี้ได้อันใหญ่เลยนะทุกคน แต่ดอกงาม สองหมู่สามหมู่นี้ทุกคน ได้ซ้ำนี้นะ ถ้าเห็ดตาบใหญ่มันก็จะได้หลายกว่านี้เพราะว่ามันดอกใหญ่ หมานเลยทุกคนเลย ตัวนี้มันก็ยังยังน้อยๆอยู่ น้อยก็เอาเนาะ <laughs> เพราะยันมีทัดเขานะทุกคน นี่ พื้นได้เห็ดตาบนะทุกคน <laughs> นี่ ดอกมันกะยังไม่ได้เยอะไปเลยนะ มีมีตัวบานเลย กำลังพ้นทุกคนเลย นี่ ดอกมันล่นเลย นี่เนี่ย หาเบิ่งอีกก่อน โหล่นเลย แหวะ ต้อย พอดีว่าเห็ดมันเห็ดน้อยมันออกมื้อนี้ เขาเจ้าก็เลยไปได้หาไปเลยเมื่อวานนี้เห็ดอัน เห็ดใหญ่ทุกคน มันเท่าได้แล้วมันบานแล้ว นี่ ดีใจ <laughs> นี่มาตื่มอีกแล้ว เฮาไปป่ามื้อนี้ก็มิดสมอยอยู่ในเฮามื้อเช้านี่ พ่อเขาเจ้าบิได้ไปหาไปเลยมัน แต่ละมื้อจะพบเดี๋ยวจอกจาก นี่ทุกคนมีแต่ดอกงามๆ สมัยจะเอาเมื่อเก่งกินนะ นี่โฮมเดียวเขาก็ได้หลายเลยตาบต่อตาบต่อนะทุกคน <laughs> เพื่อมันได้ต่อไปนะ เราจะไปหาอีกก่อน เราก็จะไปหาบนไม้นะทุกคน มาผู้เดียวนะ <laughs> สายเดียวคือเก้านะทุกคน ก็จะประมาณนี้เด้อ มันก็เป็ดอยู่นะ บนฮกก็มีทุกคน แล้วทุกคน แต่มันคือออกน้อยทีเนาะ เห็นแต่สองดอก ตาบต่อตาบต่อ คนหมู่มันอยู่นี่ ต่อมาอีหลีนะ เอ๊ะเดี๋ยวสมัยจะไปเก็บก่อน แต่ตัวนี้มันจะเยอะบานได้เลยเนาะ ตัวนี้ก็จุ่มนี้ มันออกหมู่บีใหญ่ทุกคนหรือว่ามันทันได้ออกมืดพุ่นเนาะ นี่ไปหาต่ออีกคนเนาะ นี่ก็หมู่ไหม้เลยทุกคน แต่ตัวนี้น้อยทีเนาะ ตาบต่อเด้อ มาทุกคนเบิ่งฟู แคมทาง มาแล้วทุกคนเด้อมาปิดเห็ดช่วยสมัยเด้อวันนี้เด้อ ไปหาปิดก็ได้ทุกคน หกขนาด นี่ นี่ทุกคน พื้นได้เฮ็ดตาบนะทุกคน นี่ โหล่นเลย น่าหลายทุกคนนะ จะตกกระจูมทั้งนั้น พุ่น อันนี้ก็เห็ดทุกคน หมานหมานเนี่ยมันนี่ ขึ้นแต่ขี้ดิน ออกมาเนาะแล้วทุกคน เห็ดเขาก็ได้หลายเติบเดี๋ยวจะมาเยี่ยมเบิ่งเห็ดเลยเนาะว่า มันละงามหรือบ่นะ เห็ดสมัยก็ได้หลายเติบเลยทุกคน จะดอกงามๆยังเป็นจุ่มอยู่นะคะกำลังอ้อ เดี๋ยวจะแกงกินมื้อแลง เห็ดเขาก็หามาก็ได้หลายเติบเลยทุกคน ตอนนี้ก็มาหดหื่นเลย นี่ก็เอาเยอะอันเลาะตีนแกง ไปตามไปหน้าก็ยังไม่ได้ล้าง เขาจะมาเลาะตีน ได้ปักหลาย เลาะตีนล้างแล้วแกงทุกคน แล้วกินเช้าก็งั้นกินเช้าแล้วเพราะว่าสิบโมงเลย เห็ดตับน้อยทุกคน ไปตั้งแต่เช้าๆทุกคน จนสายจึงได้มา